สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปางอุ๋งแล้ว อุทยานแห่งชาติปางตองนะครับ ปางอุ๋งฮะ ถูกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมพาเดินนะ ว่า มีคนมากางเต็นท์กันเยอะไหมนะ นี่ครับไปครับ บรรยากาศเย็นสบายนะ เพิ่งมาถึงอะกางเต็นท์เรียบร้อย ก็ นักท่องเที่ยวก็ ก็เยอะฮะ ก็เยอะนะครับ มอไซค์ด้วยฮะมอมอไซค์จอดฝั่งนู้น เป็นบรรยากาศริมน้ำนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยว เช่าแพถ่ายรูปด้วย บางเจ้าก็ทำกับข้าวแล้ว ผมพาเดินไปริมน้ำ เนี่ยเจ้านี้ทำกับข้าวแล้วเนี่ย หอมหอมเนื้อย่างครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ร้อยห้าสิบบาทมั้งครับ ต่อลำต่อเที่ยว ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมถามมาอีกทีนึง <coughs> เดี๋ยวพาเดินริมน้ำแล้วกันครับ นี่ เป็น ถ้าเป็นสีอย่างนี้ก็เป็นเต็นท์อุทยานนะ อุทยานนะหลังโตๆใหญ่ๆ แต่ยังไม่มี นักท่องเที่ยวเข้าพักนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน นี่ <coughs> แต่น่าจะเป็นเต็นท์จอง ประมาณนี้เลยครับผม บรรยากาศเย็นสบายครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะ ตอนนี้ห้าโมง สี่นาทีแล้ว ป้ายปางอุ๋งก็ หายไปไหนไม่รู้นะ น่าจะพังไปละ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ อุ้ย นี่จะเป็นน่าจะเป็นเต็นท์จองครับ นี่หมูกระทะครับ เต็นท์นี้ หมูกระทะแล้ว อ่า โอเค ถ่ายให้สั้นๆดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่าย ให้ดูอีกทีฮะ เดี๋ยวผมออกไปกินข้าวก่อนนะ นี่ ฝั่งนี้พระอาทิตย์ตกอะ ฝั่งนี้พระอาทิตย์ขึ้น ตอนเช้าเราจะไปอยู่ตรงนู้น ถ่ายรูปยิงเข้ามาฝั่งนี้ เดี๋ยววัดแสงไม่ได้ โอเคนี่ โอเคครับเพื่อนรออยู่ฮะเดี๋ยวออกมากินข้าวกันก่อน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รถคันไหนนะครับที่ลงสัมภาระของท่านเสร็จแล้วนะครับกรุณาย้ายด้วย
ก็นักท่องเที่ยวก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะ
ประกาศจากอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ สถานที่กางเต็นท์เป็นพื้นที่ส่วนรวม เพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อน สัมผัสธรรมชาติในมุมสงบ หากท่านใดต้องการจะมาเปลี่ยนสถานที่กินเหล้าร้องเพลงเสียงดัง
ประมาณนี้
อันเป็นการทำลายบรรยากาศของบุคคลหมู่มาก
นี่เป็นกฎข้อห้ามนะครับนี่
รบกวนท่านออกไปเที่ยวด้านนอกอุทยานที่สามารถรองรับกิจกรรมดังกล่าวได้
มีลำโพงอยู่ตรงนี้นะ มาฟังดูนะ
อุทยานแห่งชาติเป็นสมบัติของทุกท่าน โปรดปฏิบัติตามกฎระเบียบดังนี้ หนึ่ง ห้ามก่อกองไฟ สอง ห้ามนำแอลกอฮอล์เข้าอุทยาน สาม ห้ามส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่ม สี่ ห้ามพกอาวุธ ห้า ห้ามนำโฟมเข้าอุทยาน หก ห้ามบินโดรนจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
ก็เขาจะโหลดของไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ขนของไป
เจ็ด ไม่นำเอาพืชพันธุ์และทรัพยากรธรรมชาติอื่นใดออกจากป่า แปด ห้ามขีดข่วนในอุทยาน เก้า ไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าในอุทยาน สิบ ไม่เดินออกนอกเส้นทาง
ก็ออกมากินข้าวกับเพื่อนนะครับ ร้านนี้ ร้านเดิมครับ ตรงนี้เป็นร้าน ขายอุปกรณ์ชาแล้วก็ ชงชา ขายชาจีนนะ นี่ ก็ ร้านหมูจุ่มนะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบครับ ร้านหมูจุ่มด้านบนนะ แล้วก็ร้านข้าว แล้วก็ห้องพักนะ ถ้าใครไม่พักข้างในก็ออกพักข้างนอกได้นะ ราคาประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ประมาณนั้นนะ <coughs> ตอนนั้นผมมายังตอนแถวๆนี้ยังไม่เสร็จนะ ตุลาปลายตุลา โอเค ถ่ายบรรยากาศมาให้ดู แม่ค้าบอกว่านักท่องเที่ยวบางตาตั้งแต่ประกาศโควิด ตั้งแต่มีโควิดรอบสองนะ ปกติแถวๆนี้เต็มหมดนะ เป็นบ้านพักนะ ผมเป็นโฮมสเตย์นี่ ร้านชาจีนครับ ตอนเช้าๆจะมาชิมชานะ ชิมฟรีนะ ประมาณนี้ ชิมชาฟรีเห็นไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวผมทานข้าวก่อน มียำไข่ดาวครับต้มต้มไก่ ต้มยำไก่แล้วก็จิ้นลุงครับ